อันนี้นะคะเราก็จะมาทำ พอดีว่าดิฉันได้มาไอตัวเนี้ยค่ะ ตัว ชาพูเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ อยู่ต้นหลังบ้านนะ เยอะมากเลยดกมากเลยนะคะแล้วก็เลยจะเอามาทำแจ่วฮ้อนซะหน่อยนะคะ เครื่องปรุงของแจ่วฮ้อนนะคะ เราก็จะเอาตามนี้เลยนะคะ เรามีหมูหมักนะคะ หมูหมัก แล้วก็หมูบัดช่อดิฉันทำเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ เป็นเครื่องต้มยำนี่มีตะไคร้ มีข่า มีใบมะกรูด แค่นี้นะคะ แล้วก็ หัวหอม หอมแดงนะคะ มี ใบโหระพานะคะ ผักกาดตามผักตามที่หาได้เลยนะคะ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะกะหล่ำปีนะคะ ตามที่เราหาได้เลยนะคะ แล้วดิฉันก็มีเห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ เครื่องนี้เราซื้อแค่5 บาทนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปนะคะ ซุปก้อน หรือจะใช้เป็นผงซุปก็ได้นะคะ1ช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไป เอาให้ไส้เขียวกันไปเลยนะคะ เยอะมาก เสร็จแล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปนะจ๊ะ เส้นแก้วใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ ต้นหอมใส่ลงไปเลย ความหอมมันก็จะขึ้นอยู่กับข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนะคะ อันนี้ก็คือซอสก๋วยเตี๋ยวของเรานั่นเอง ใส่ลงไปจ้า หอมมากเลยนะคะทุกคน หอม ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ โดยเราใช้ซอสก๋วยเตี๋ยวแซ่บง่ายนะคะ แค่เทซอส ใส่ลงไปจ้า แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วลงไปเลยจ้า พริกป่นลงไปเลยนะคะ ตามชอบนะคะ แล้วก็คนคนคน เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาผักชีฝรั่งลงมาโรยนะคะ นี่ อันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดยอดของความหอมแล้วก็ความอร่อยเลยจ้า ว้าว ว้าว